เครือวงศ์กรุ๊ปจัดงานแกรนด์โอเพนนิ่งตลาดวงเจริญนะคะ ตลาดในร่มแห่งใหม่ด้วยมาตรฐานสากล บนทำเลทองย่านฝั่งธนนะคะ บนเนื้อที่กว่า สิบห้า ไร่ ตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้บริโภค โดยได้รวมเอา หก โซนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซนอาหารสด ฟู้ดคอร์ทร้านค้าอาหารที่หลากหลาย ของใช้นะคะ ค้าส่งแฟชั่น และไลฟ์สไตล์กว่า สามร้อย ยูนิตมาไว้ในที่เดียว โดยมีที่จอดรถให้บริการมากกว่า สี่ร้อย คัน โดยได้รับเกียรติจาก ดอกเตอร์เกศี จันทาประภาวัฒน์ ที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานในพิธีเปิดงาน พร้อมด้วยคุณอัญชลีศรีสวัสดิ์ ผู้อำนวยการเขตทวีวัฒนา คุณรัชตะวงศ์ประเสริฐผลนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจ คุณน้ำเอกวงศ์ประเสริฐผลนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด และคุณน้ำหนึ่งวงศ์ประเสริฐผลนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดเข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเอง โดยในช่วงเช้านะคะ ได้จัดให้มีพิธีทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตลาดวงเจริญ และทำพิธีมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนนะคะ ในเขตทวีวัฒนาจำนวน สามร้อย ทุน ทุนละ สามพัน บาท เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และเพื่อสร้างขวัญกำลังใจนะคะ ให้แก่นักเรียนที่มีผลการเรียนดี ความประพฤติดี ให้มีกำลังใจในการศึกษาเล่าเรียนและเป็นคนดีของสังคมต่อไป
ผมรัชตะวงศ์ประเสริฐผลหรือว่ามดดำนะครับ เป็นฝ่ายอำนวยการพัฒนาการตลาดนะครับ
นางสาวน้ำหนึ่งวงประเสริฐผลนะคะ เป็นผู้บริหารตลาดค่ะ
น้ำเอกวงประเสริฐผลค่ะ เป็นผู้บริหารด้านการตลาด
ก็วันนี้เป็นวันที่เปิดตลาดวงเจริญในเครือวงกรุ๊ปนะครับ ก็คือวันนี้เรามีกิจกรรม แจกทุนการศึกษาให้กับนักเรียน สามร้อย ทุน
ค่ะ แล้วก็จะมีกิจกรรมชิมแชะโชว์นะคะ ก็เป็นกิจกรรมสำหรับลูกค้าที่มาเดินภายในตลาดวันแรกค่ะ มีแจกทอง แจกถุง shopping bag แล้วก็จะมีแจกคูปองเงินสดด้วยค่ะ
ก็คือเราจะมีโซน A ซึ่งเป็นโซนอาหารปรุงสุก แล้วก็โซน B ซึ่งเป็นโซนอาหารอาหารสด มีพวกผักผลไม้เนื้อสัตว์ครับผม แล้วก็จะมีโซนตรงนู้นอ่าเป็นโซนซึ่งมีอ่าครบทุกอย่าง ไม่ว่าจะร้านนวดร้านทอง หรือว่า อ่าร้านขายยา แล้วก็มีรวมถึงร้านตัดขนสัตว์ แล้วก็ร้านขายอาหารสัตว์
ตลาดของเรานะคะก็จะมีอย่างอย่างที่ทราบกันว่าจะมีแบ่งเป็นโซนๆเนาะก็เลยจะค่อนข้างสะอาดค่ะ เพราะว่าโซนของสดก็แยกเป็นของสดเลย โซน food court ก็เป็น food court เลยก็เลยจะ ไม่ได้ปนกัน กลิ่นเสียงก็คือจะไม่ปนกันค่ะ แล้วก็จะมีแบ่งเป็น โซน เป็นห้องเช่านะคะ ก็คือจะแบ่งเป็นโซนโซนเลย และก็มีการแยกขยะ อย่างชัดเจนค่ะ เรามีการให้พ่อค้าแม่ค้าอบรมมาก่อน ที่จะมาสมัครกับเราด้วยค่ะ feedback ของพ่อค้าแม่ค้านะคะ ก็ตอนนี้ก็เต็มทุกล็อกแล้ว ก็เรียกได้ว่าได้รับความสนใจอย่างเต็มที่จากพ่อค้าแม่ค้าและ คนเช่าค่ะ ตลาดของเรานะคะจะเปิดตั้งแต่ตีห้าถึงสามทุ่มค่ะ ซึ่งโซนของสดเนี่ยก็จะเปิดตั้งแต่ตีห้าเลย แล้วโซน food court ก็จะเริ่มที่ เก้าโมงค่ะ คือทุกร้านต้องเปิดก่อนเก้าโมงค่ะ
ครับผมที่ส่วนเรื่องที่จอดรถก็จะมีสามร้อยคันหรือว่าเราก็จะมีที่ข้างๆอีกสองไร่ฝั่งนู้นสองไร่แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งสองไร่ถ้าไม่พอก็สามารถจอดเพิ่มได้ครับผม ตัววงกรุ๊ปเองนะครับจริงๆก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ครับผมเราเริ่มจากเป็นโรงงานผลิตกระสอบพลาสติกสาน แล้วก็เริ่มขยายมาทำอสังหาครับส่วนตรงนี้มันเป็นที่เดิมของวงกรุ๊ปอยู่แล้วซึ่งตลาด ทางบริษัทตลาดวงเจริญก็ได้มีการ คือเราเล็งเห็นเนาะว่าตรงนี้มันเป็นมันมีศักยภาพพอที่จะ เอามาทำตลาด เราก็จะได้พัฒนาพื้นที่แล้วก็เพิ่มมูลค่า
ค่ะ เราก็คาดหวังให้ตลาดวงเจริญที่นี่นะคะ เป็นศูนย์รวมของแหล่งช้อปปิ้ง มีครบจบทุกอย่างทุกสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นการบริการสินค้าของกินหมูเห็ดเป็ดไก่ pet shop ก็คือจะรวมทุกอย่างในนี้ สามารถหาซื้อครบจบทุกอย่างได้ในตลาดวงเจริญเลยค่ะ
ก็อ่าตัวอยากจะฝากตลาดวงเจริญนะคะคือค่ะอ่าตลาดวงเจริญที่นี่ก็ถือว่าเป็น ที่ที่ครบจบที่เดียวเลยถ้าใครอยากกินอะไรมาตลาดวงเจริญได้กินแน่นอนนะคะ มีทั้งของสดของแห้งอาหารคาวอาหารหวาน อ่าสินค้าบริการอื่นๆด้วยค่ะ
ก็ต้องขอบคุณก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณ ป๊าเนาะแล้วก็ขอบคุณม้า ถ้าไม่ได้ป๊าก็ถ้าไม่ได้ป๊าม้าสั่งสอนมาก็คงไม่มีพวกเราสี่คนมดดำมดแดงตุ๊ตู่ติติในวันนี้ครับ ก็ถ้าพูดตรงๆก็ป๊าก็สอนพวกเราในเรื่องของความอดทนแล้วก็เรื่องวิชั่นในการทำธุรกิจค่อนข้างเยอะก็ขอบคุณป๊าป๊ามาม่ามากครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด แปด เก้า ห้า หก สี่ ห้า และที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ได้เลยนะคะ